Cineco E5 ฝาเบรกเดิมหาเทียบยากข้างหน้าเราก็เลยจัดเป็น FJN 4 pot 100 มิลแบบนี้เลยทำขาจับปั๊มใหม่ ขึ้นงานเป็นเจ้าตัวอลูมิเนียม CNC ก็ติดตั้งร่วมกับโช้คหน้าเดิมจานเบรกเดิมนะครับ ขาหน้าก็ใส่กับเจ้าตัว FJN 4 pot 100 มิลแบบนี้ แล้วก็สายเบรกโมลินมาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะจับใส่แล้วก็ได้ทรงแบบนี้เลยครับเบรกมั่นใจขึ้นอีกเยอะนะฮะด้านหลังจับใส่เป็น FJN 2 pot ปักข้างแบบนี้นะมาสวยๆเลยเก็บน็อตไปด้วยนะครับนะนี่ไงสายเบรกโมลินมี fitting ครบๆแบบนี้นะคุมโทนนะครับผมเสริมด้วยเจ้าตัวโช้ค SPN ปรับ 3 จุด เราสามารถปรับเจ้าตัว compression ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ preload แล้วก็ rebound ด้านในปรับได้ 3 จุดนะครับ preload rebound แล้วก็ compression custom สีเป็นสีส้มดำแบบนี้นะครับ จะได้เข้ากับเจ้าตัวลายตัวรถแบบนี้เลย พอใส่เจ้าตัว SPN ปรับ 3 จุดแล้วเนี่ย โอ้โห มาหล่อเลยนะครับ กับเจ้าตัว Cineco E5 คันนี้ ปั๊มบนยังใช้ปั๊มเดิมอยู่นะครับ ฟิวก็ยังแน่นอยู่นะเนี่ย เบรกมั่นใจขึ้นนะครับ เบรกมั่นใจขึ้นนะครับ ทรงรถมาหล่อดูดีเลย ดูน่าขี่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ กับเจ้าตัว Cineco E5 คันนี้นะครับ